สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ มาเลยครับวันนี้ คลิปนี้เกี่ยวกับ การวางแผนอาชีพการงาน เรามาดูกัน เรามาวางแผนกัน ดูซิมีข้อมูลอะไรปรากฏมั่งในเรื่องของการงานนะ อาชีพการงาน ใบแรกครับ การงานตอนนี้นะ สิ่งอันดับแรกที่เราต้องคุยกันคือเรื่องของการ action การลงมือทำแผนในตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องลงมือทำอย่างจริงจริงจังๆสักทีหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้ปล่อยปละละเลยอะไรไปบ้างทำบ้างไม่ทำบ้าง ตอนนี้ถึงเวลาต้องเอาจริงเอาจังแล้วอัศวินไม้มานี่ต้อง เอาจริงเอาจังแล้วควบม้าแล้ว มันต้องลุยอ่ะ ไพ่บอกลุยถึงเวลาตอนนี้ทำเต็มที่เดินหน้าเต็มกำลัง เพราะอะไร5ดาบ เรากำลังได้เปรียบ เห็นไหม เกมนี้ในเรื่องของการงานนะครับเรามีเรื่องของการได้เปรียบแล้วนะ คนอื่นเขาเลิกแล้วนะคนอื่นเขาไม่เอาแล้วนะ เรานี่แหละเตรียมความพร้อมมาแล้วเราลุยเลย ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาเลิกทำเพราะว่ามันซบเซาไม่ใช่เพราะคนอื่นทำแล้วมันไม่ดี เขาอาจจะสายป่านหมดแล้วไง หมดกำลังหมดสายป่าน ทุนหมดทรัพยากรหมดเอาเรายังอยู่ได้เราลุยเลย พระไพ่ก็บอกแล้วว่าลุย ได้เปรียบนะครับสถานการณ์การเงินการงานนะ การงานอาชีพการงานของคุณตอนนี้ ลุยแล้วได้เปรียบ3ดาบ เอาละ จังหวะเวลาและโอกาส เดี๋ยว3ดาบ ว่ากันอีกทีหนึ่งเป็นเรื่องอะไรแต่ที่แน่ๆคือ มันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิม9เหรียญมาอย่างน้อยมันก็แหมมันมีความมั่งคั่งมันมีความร่ำรวยเข้ามานะ ในเรื่องของอาชีพการงาน มาทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูความหมายกัน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันตั้งแต่อัศวินไม้ นักเรียนนักศึกษาเราเห็นอะไร เราเห็นถึงการ ลงมือทำใช่ไหม ลงมือทำเป็นพลังงานของการเริ่มต้น งานที่ต้องลงมือเร็วใช้ความคล่องแคล่วว่องไว กล้าลุย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ต้องอาศัยจังหวะนี้แหละ ทั้งลุยทั้งกล้า ไม่มีจังหวะไหนที่จะดีกว่าจังหวะนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นการวางแผนในคลิปนี้นะสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ มันเป็นเรื่องของไฟ เป็นคนมีไฟ มีความกระตือรือร้น เป็นพลังงานของการกระตือรือร้นนะ action ลงมือทำ ประกอบกับ5ดาบ ที่มาเสริมเรื่องความ เขาเรียกว่าเอาชนะ มาเสริมการเอาชนะ เห็นไหม เรื่องเนี้ย ผมไม่ได้มองว่ามันต้องมีเรื่องของอีโก้หรือมีความสูญเสียอะไรนะ5ดาบ 5ดาบตัวนี้ผมมองว่าจังหวะนี้คุณลุยได้เลยนะ เต็มที่ มันมีเรื่องของการ ได้เปรียบเสียเปรียบชิงไหวชิงพริบกันอยู่ ผมไม่ได้ว่า จะต้องสูญเสียอะไร พอมาเป็น3ดาบ อันเนี้ย3ดาบผมว่า ให้ตัดใจจากเรื่องบางเรื่องออกไป มันอาจจะมีเรื่องของความกังวลเรื่องของความไม่ชัดเจน ผมอยากให้คุณตัดตรงนั้นไปก่อน ถามว่าทำไมต้องตัดเพราะว่า9เหรียญมาอยู่ตรงนี้ไง ตัดเรื่องความกังวลออกตัดเรื่องความไม่สบายใจออกตัดเรื่องความกลัวออกไปซะ9เหรียญเป็นความสำเร็จที่อยู่เบื้องหน้า เป็นเรื่องของการพึ่งพาตัวเองเป็นเรื่องของความสามารถเฉพาะทาง เป็นเรื่องของความมั่นคงและที่แน่นอน ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นอาชีพการงานของเราตอนนี้ต้องลุย ลุยแล้วได้เปรียบ มันเป็นพลังงานของการรีบลงมือทำ ส่วน5ดาบกับ3ดาบ อาจจะมีทั้งคู่แข่ง อาจจะมีเรื่องของความผิดหวังบ้างไม่สมหวังบ้างเตรียมใจรับมือกับความไม่ราบรื่น แต่ผมมองว่าอะไรถ้ามันไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน คืออย่างนี้ อัศวินไม้อะเมื่อมาจุดประกายของการอยากทำเราก็ต้องตัด ออกในสิ่งที่มันรู้สึกว่า คืออย่าไปคาดหวัง ในงานที่ทำอย่าไปคาดหวังว่ามันต้องเป็นอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรอย่าไปให้คาดหวังตรงนั้นแต่ผมอยากให้คุณนะเป็นเน้นที่ความรู้สึก หน้าที่ก็คือหน้าที่ทำงานก็คือทำงาน ทำเสร็จ จบกลับบ้านนอน ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ต้องไป มีคำถามอะไรมากมาย5ดาบ3ดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบว่า ใครไม่ทำก็ช่างเขา เราก็ทำของเราไปเราไม่ยุ่งเราไม่เกี่ยวเราไม่สนใจ3ดาบคือไม่ไปคาดหวัง ไม่คาดหวังมันต้องอะไรเป็นอะไรต้องได้อะไรทั้งนั้นนะ แค่ทำหน้าที่แค่อัศวินไม้ อย่างเดียวนะลงมือทำจริงๆจังๆนะ9เหรียญ พูดถึงผลประโยชน์เต็มเลย เพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่เนี่ย กำลังบอกว่าอะไร กำลังบอกว่าเส้นทางอาชีพของคุณมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ขอให้คุณมีความกระตือรือร้น มองทุกอย่างให้มันเป็นบททดสอบซะ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเอาอารมณ์หรือความรู้สึกเข้าไปเกี่ยวข้อง รู้หน้าที่รู้การงานรู้จักการเลือกที่จะต้องต่อสู้ เลือกที่จะทำรอจังหวะรอเวลา ไม่เอาตัวเองหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนี่ไง ไม่เอาตัวเองหมดไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และ แน่นอนครับถ้าเรื่องการงานอาชีพเราก็ต้องคุยถึงเรื่องรายได้ รายได้มั่นคงแน่นอน โอเคไหม เพราะฉะนั้นไพ่สี่ใบในเรื่องของอาชีพการงานนักเรียนนักศึกษาครับ ผมสรุปอย่างที่บอกอะ เส้นทางอาชีพคุณอะ มันไม่ง่ายและมันไม่ยากขอให้เพียงรู้จักหน้าที่ลงมือทำอย่างจริงจังอย่าไปคาดหวังมองทุกอย่างเป็นเรื่องของบททดสอบ แน่นอนแหละมันมีเสียใจไม่เสียใจผิดหวังสมหวังอะไรก็แล้วแต่ แต่เราอย่าไปคาดหวังสามดาบคืออย่าไปคาดหวังกับอะไรมันกับมันมาก ได้ก็ได้อะไรก็ได้ ก็เป็นไปตามนั้น ขอให้รู้หน้าที่ ไปทำงานเขาสั่งมาเราก็ทำงานเสร็จจบกลับบ้าน เข้าใจปะ เอาหน้าที่ไปไม่ต้องเอาความรู้สึกไอ้นั่นก็ไม่ถูกต้องไอ้นี่ไม่ถูกต้องเราอย่าเอาความรู้สึกของเราไปตัดสิน ตัดสินแค่ผิดชอบชั่วดีพอ แต่ไม่ต้องเอาอารมณ์โอ้ทำไมสั่งงานแบบนี้วะทำไมต้องเป็นอย่างนี้เจ้านายเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปนั่นมันเรื่องของเขา เรื่องของเราคือเขาจ้างเรามาเพื่อทำงานจ้างเรามาเพื่อภารกิจชอบทำให้ภารกิจลุล่วงไปให้ดีเราก็มีหน้าที่ทำตรงนั้นแหละอย่าเอาอารมณ์เข้าไป ข้องแวะอย่าเอาอารมณ์ในการทำงานเอาความคิดเอาสมองในการทำงานว่าจะทำยังไงให้มันสำเร็จตามที่เขาสั่งได้ แค่นั้นแล้วพอ เห็นไหมเพราะว่าไพ่เก้าเหรียญการันตีแล้วว่า งานมีความสำเร็จอาชีพมีความสำเร็จรายได้เงินทองเป็นของคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณพูดมากถ้าคุณใช้ปากมากกว่าสมองในการทำงานใช้ความรู้สึกมากกว่า ผมว่าอยู่ได้ไม่นานนะไม่รอด โอเคไหม และนี่คือแผนสำหรับคุณในคลิปนี้นะครับ นี่คือแผนของคุณ นี่คือข้อมูลจากไพ่ที่ส่งมาถึงคุณในคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดรับข้อมูลดีๆจากไพ่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ